ติดแล้วเหรอ
ทุกหน่วยงานปฏิเสธการทำงานเป็นระบบดิจิทัลไม่ได้แล้ว
มันแดงอยู่แค่ตรงนั้นเอง มันแดงอยู่แค่ตรงนั้นเอง
ปัจจุบันให้มีการใช้ระบบดิจิทัล
อืม
ไอ ดี ในการเชื่อมต่อกับ
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
e-service ซึ่งเป็นการใช้เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์
เหรอ
ดังนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนการทำงานเป็นแบบดิจิทัลมากขึ้นครับ มาดูเรื่องของของสวยๆงามๆอัญมณีกันบ้างนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของไทยเลยนะเขาบอกว่างานจิวเวลรี่ของช่างฝีมือไทยเนี่ยงานละเอียดสวยเนี้ยพรีเมียมนะแล้วบ้านเราเองเนี่ยก็เป็นแหล่งเติมพลอยอัญมณีที่สวยๆที่สำคัญของโลกมากมายอย่างเช่นทับทิมสยามเป็นต้นนะครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับไปเป็นประธานในการเปิดงาน Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยตั้งใจที่จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผ่านเส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับในเขตบางรักสัมพันธวงศ์และพระนครนะฮะคือนอกจากจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งสินค้าอัญมณีเครื่องเครื่องประดับแล้วเนี่ยยังต้องการที่จะส่งเสริมให้ตรงนี้เป็นพื้นที่เส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชนเขตเมืองเก่าของกรุงเทพมหานคร ทางด้านคุณพิชัยดาบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับไปเป็นประธานเปิดงาน Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบสี่
เป็นประหลาดหรือเป็นหลอดเลยเนี่ย
อะไร
สถาบันวิจัย
เป็นที่หลอดเหรอ
และพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับเขาต้องการ
อืม
คนเสียตังค์ซื้อหลอดนะ
ที่จะสร้างเส้นทางสายอัญมณีและเครื่องประดับควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่เขตบางรักในเขตบางรักสัมพันธวงศ์และพระนคร
เอาหมอนมา
ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
อย่าอย่านอน
การท่องเที่ยวอัญมณีสอดคล้องไปกับนโยบายที่ไทยเดินหน้าผลักดันต้องการผลักดันส่งเสริมการค้าควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
โอ้ย
กระจายรายได้ให้แก่ชุมชน คุณพิชัยบอกว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ รัฐบาลมีแนวทางที่จะชูให้ไทย เครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดของโลก อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับกว่าห้าพันราย
อืมอืม อืมไปหาแม่เลยไป
เขตหลักที่ว่านี้เนี่ยนะเป็นเอ่อ
ไป
นอนเลยป่อง
ที่เป็นแหล่งการค้าส่งและค้าปลีกอัญมณีเครื่องประดับ
ป่อง เบ่ง
บาง
ขึ้นไปข้างบนเลย เมื่อกี้ลงไปข้างล่างแหกปากแอ้วเอาอยู่นี่เหรอเนี่ย <laughs> นึกว่ามันอยู่ในห้อง
อืม
จึงมั่นใจว่าถ้าหากว่าเลือกซื้ออัญมณีเครื่องประดับกับร้านค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมในงานนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยครับว่าที่ผ่านมาตรฐานการรับรองจากจี
แหกปากร้องแอ้ว มันไม่ได้เข้าห้องเหรอเมื่อกี้แต่ก็ตอนเย็นที่เข้ามา
ไอ พี จี ไอ พีนี่คือแหล่ง แหล่งรวม
แล้ว
เอ่อพลอยเพชรเนี่ยนะ
อ๋อแล้วมันร้องออก
อืม
ที่ใหญ่ที่สุด
เออ
พอไม่ได้ปิดประตู
ของไทย ทั่วไป
ออกไปก่อน
ต่างๆมากมายแต่บางทีเนี่ยเอ่อแหล่งเล็กๆใช่ไหมก็
เออ <laughs> งับงับมือ
ของก็เลยจบอัญมณีที่ที่มีการรับรองนี้
เออ
Hello,
แต่ว่าถ้าในไทยเนี่ยห้าคน
would you like to have some fun
นั่นนั่น
ของจี ไอ พี
with us
นั่น
จะไม่
right now? Come on,
เพราะฉะนั้น
go sing along with us in this fun time.
ทำไมจะเล่นกันไม่ได้เลยเห รออืม อืมมาเล่นเข้าบ้านกูเนี่ย
Hello,
ในงานนี้คุณมั่นใจเลยว่าเป็นร้านที่ผ่านการรับรองของ
would you
จี ไอ พี มาแล้วมาตรฐ แน่นอน ใช่นะครับ จัดที่ลานมิ่งเมืองศูนย์การค้า นีโอสยามพลาซ่านั่นเองครับ
ตาโตเลยอะพอเห็นสายนี่ตาโตเลย
มากันที่โปรยไปก่อนนะครับเบรกสักครู่นี้เองนะครับคือช่วงปลายปีแบบนี้ต่อต้นปีหน้าช่วงเวลา
<laughs> ตบเปี้ยง ตบเปี้ยง
ภาษี ใช้สิทธิ์เต็ม
โอ้ย
ก็จะ
หนุ่ยยังไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> แต่ก็น้ำท่วมนะคะ
ไปถึงรัฐบาลนะครับนำเสนอมาตรการ
เมื่อวานโทรไปบอกว่าหนุ่ยยังไม่ได้กลับบ้านเลยด้วยตอนอยู่ ตักไปตักเอาใส่กระสอบเอา ทำข้าวต้มน้ำ เรียกไปโทรไปก็บอกหนุ่ยกำลัง
โดยทางสมาคมค้าปลีกไทยนะครับได้เดินหน้า
พายเรือหรือขับเรือไปช่วยเขานี่แหละ
เศรษฐกิจไทยนะครับขานรับนโยบายรัฐบาล
น้ำรถก็ช่วยเขากวาดขี้เลนฉีดขี้เลน
ตอบโครงการชอ
ล้าง
กลับบ้าน
กลับบ้าน เย็นๆนะ เบาเสียงหน่อยค่ะ เปิดเสียงดัง
ปี หกแปด ด้วย ซึ่งปลีกไทยนะครับคุณณัฐวงศ์พาณิชย์บอกว่าทางสมาคมเนี่ยพร้อมที่จะ เศรษฐกิจไทยโดยการเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจในครั้งนี้ก็จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ทั้งนี้ทางสมาคมนะครับได้นำเสนอข้อคิดเห็นนะครับว่า โดยมาตรการช็อปดีมีคืนจะช่วยเพิ่มโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและสร้างความยืดหยุ่นให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี รวมทั้งสามารถฟื้นฟูภาพรวมเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างเข้มแข็งพร้อมกับเสนอให้มีการลดหย่อนภาษีสูงสุดที่ ห้าหมื่น บาทไปเลยซึ่งเชื่อว่าจะสร้างให้เศรษฐกิจเติบโตเศรษฐกิจได้มากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทครับ ซึ่งในล่าสุดนะครับไทยก็ได้เรื่องของอาหารไทยครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จเรียบร้อยแล้วหรือแค่วัตถุดิบส่วนผสมอะไรต่างๆที่มาจากของไทยกับน้ำผัดไทยซอสผัดไทยอะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โหสามารถส่งออกกันได้นะใช่นะครับทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางภาคเอกชนนะครับเขาก็นำผู้ประกอบการไทยเนี่ยไปเปิดตลาดใหม่ๆไปร่วมงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่มนะครับกับเวทีอาหารไทย ซึ่งเป็นโกอินเตอร์ที่เวียดนามนี่แหละครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันแต่ปรากฏว่าเขาก็ชอบทานอาหารไทยเช่นเดียวกันครับก็จะไปแสดงศักยภาพด้านส่วนผสมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับที่นั่นซึ่งธุรกิจอาหารไทยในตลาดเวียดนามเขาสนใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไปติดตามกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
เวียดนามเป็นหนึ่งในหลายประเทศที่ยังคงมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงต่อเนื่อง แม้เศรษฐกิจโลกจะมีความไม่ แน่นอน คาดการณ์ว่า จี ดี พี เวียดนามจะขยายตัวได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และยังมีโอกาสขยับเพิ่มขึ้นอีก ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเวียดนาม มีการเติบโตสูงถึง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ อัตราการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มของเวียดนามคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะเดียวกันประชากรที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นวัยแรงงานและมีกำลังซื้อ คิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด สะท้อนถึงผู้บริโภคที่มีเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย คุณผู้ชมคะ ประเทศเวียดนามปี หกเจ็ดนี้นะคะ ซึ่งก็ได้มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นถึง สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ไทยและเวียดนามก็มีมาตรการส่งเสริมการลงทุนด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะด้านอาหารค่ะ อย่างที่ทางในวันนี้ค่ะกับงาน Food Ingredients เวียดนามณนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่ทำให้นักลงทุนผู้ประกอบการด้านอาหารก็ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมไปถึงสานสัมพันธ์ทางพันธมิตรให้ธุรกิจแข็งแกร่งขึ้นค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของภาคการส่งออกด้านอาหารของไทยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างผลิตภัณฑ์ด้านอาหารตัวนี้นะคะ ที่ทางผู้ประกอบการไทยก็ได้นำมาจัดแสดงในงานด้วยค่ะ งาน Food Ingredients เวียดนาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่ม มีผู้ประกอบการทั้งผู้ผลิตอาหาร เครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ผู้ผลิตส่วนประกอบอาหารซัพพลายเออร์ ผู้จำหน่ายและผู้กระจายสินค้า ผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวกับความปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหารและบริการทางรสชาติ รวมถึงผู้สนับสนุนเทคโนโลยีอาหารเข้าร่วม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย ในส่วนของประเทศไทยมีผู้ประกอบการหกรายเข้าร่วม ซึ่งเป็นผู้นำในวงการส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่ม อย่างผู้ประกอบการรายนี้นำแป้งโมดิฟายหรือแป้งมันดัดแปลง ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่ม ซอสปรุงรส โยเกิร์ต หรือขนมขบเคี้ยวมาจัดแสดง ส่วนอีกรายนำสารแต่งกลิ่นและผงปรุงรสที่ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมอาหาร ทั้งขนมขบเคี้ยว เบเกอรี่ รวมไปถึงเครื่องดื่มมาจัดแสดง พร้อมแบ่งปันประสบการณ์ในการเข้ามาตั้งโรงงานที่เวียดนามเป็นเวลา สอง ปี
เออไปไปออกไปนอกก่อนเนาะเออ ไป ต้องเปิดประตูให้ด้วย
สินค้าไทย